สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะครับการออกแบบหลังคาในลักษณะต่างๆนะครับ ซึ่ง ในการออกแบบนะครับหลังคา ก็จะขึ้นอยู่กับเราได้ทำการออกแบบลักษณะของบ้านเป็นลักษณะยังไง อย่างเช่น บ้านที่มีการวางตัววางระยะของเสาเป็นแนว เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปตัว L เป็นรูปตัว T ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการสร้างหลังคาก็จะต้องขึ้นอยู่กับนะครับ ลักษณะของการวางตัวของเสานะครับของแนวการวางบ้านนั่นเองนะครับ อย่างเช่น ผมจะลองสมมุตินะครับ การสร้าง ครับ หลังคานะครับที่มีลักษณะ ตามแนวของบ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมตั้งค่าหน่วยเป็นเมตรนะครับ สมมติผมมีบ้านนะครับมีหลังคานะครับ หรือเราวัดตามแนวของเสานะครับ มีการว่างขอไปครับ หรือการวางแนวของเสานะครับ มีการวางแนวความกว้างคูณยาวนะครับ วัดทางด้านกว้างยาวเท่ากับ 4 ขอไปครับเอาเป็น 8 คูณนะครับ คูณ 12 นะครับ โอเค8คูณ12 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของบ้านนะครับ เป็นลักษณะของฐานบ้านนะครับ เป็น8คูณ12 นะครับ ฉะนั้นถ้าเราได้รูปนะครับที่ขนาดเท่ากับฐานนะครับ ของบ้านมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ ทำในส่วนของหลังคาบ้านได้นะครับ ตอนนี้เราได้รูปของฐานมาแล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีนะครับ ง่ายๆครับผม ใช้วิธี ใช้เครื่องมือ offset ครับ offset ในการสร้างนะครับขอบนอกของวัตถุนะครับ เราจะไม่สร้างขอบในเพราะว่า รูปที่มาก็คือเป็นรูปของลักษณะเท่ากับฐานของบ้านนะครับ หลังคามันจะ ต้องเลยหรือเกินออกมาจาก ขนาดฐานของบ้านนั่นเองนะครับ โดยผมจะลากให้ตัวนี้ออกมาสัก 1.5 เมตรนะครับ 1.5 เมตร นะครับ จากนั้นให้ไปที่เครื่องมือนะครับ ยางลบครับ ลบเส้นด้านในออกครับ จากนั้นใช้เครื่องมือต่อไปครับ follow me ขอไปครับ push pull ครับดึงนะครับ ซึ่งผมจะทำให้ตัวนี้สูงประมาณ 2.5 เมตรนะครับ ความสูงของหน้าจั่วนะครับ 2.5 เมตรนะครับ ซึ่งจะทำเป็นหลังคาแบบหน้าจั่วนะครับ 2.5 เมตร ทีนี้นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือนะครับ Offset ครับ โดยให้วาดรูปข้างล่างครับ มีเส้นขอบด้านในเข้ามา 1.5 เมตร ก็คือนะครับ เป็นขนาดนะครับ ขนาดด้านในก็จะเป็นขนาดจริงๆของบ้านนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราได้ดึงขยาย offset ก็คือขอบนอกออกมา 1.5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับส่วนนี้ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในจริงๆก็จะเป็นลักษณะของขนาดบ้านเลยนะครับ เวลาเราวางจะได้ตรงนะครับ จะได้สัดส่วนที่พอดีนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้เครื่องมือลายครับ วาดหน้าจั่วโดยใช้เครื่องมือมาชี้ตรงเส้นกลาง จุดศูนย์กลางเส้นด้านบนครับ ให้เป็นจุด mid point นะครับ แล้วก็ลากเฉียงมาด้านข้างครับ ทีนี้ก็จะมาตัดทะแยงครับ ตรงนี้ตรงปลายนิดนึงแนวตั้งครับ ตัดนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จะเครื่องมือยางลบครับ ลบตรงนี้ออกครับ จากนั้นให้ไปที่เครื่องมือนะครับ select ครับ เลือกพื้นผิวด้านบน ใช้เครื่องมือ follow me เลือกด้านข้างตรงนี้ครับ ที่เป็นนะครับ รูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นหลังคาลักษณะนี้นะครับ หรือนะครับ ถ้านะครับบางคนอาจจะใช้เครื่องมือ push pull ก็ได้ครับ เราจะได้หลังคานะครับ โดยนะครับเราอาจจะลองขออนุญาตกด back กลับมาครับโอเคผมถ้ากรณีที่เราใช้เครื่องมือ push pull นะครับ เราจะต้องใช้เครื่องมือ ตัวนี้วาดมาสองฝั่งนะครับ วาดเส้นทะแยงเส้นเฉียงมาสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัดขอบตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับโอเคเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันตรงกันนะครับหมายถึงว่าระยะเท่ากันนะครับ ให้สังเกตนะครับ เราหลังจากที่เราวาดเส้นแรกเสร็จนะครับ เอาเมาส์มาชี้ฝั่งนี้ครับทีนี้ ลองไล่สายเส้นลงมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ เอาเมาส์นะครับขยับมาตามเส้นทะแยงตัวนี้ สังเกตว่ามันจะมีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ แสดงว่าจุดที่เราชี้ตรงนี้มันอยู่ตรงกับจุดตัดฝั่งตรงข้าม เราก็สามารถเลือกตรงนี้ตัดลงมาได้เลยนะครับ โอเคได้แล้ว ก็ใช้ยางลบลบออกไปครับ ตัวนี้เช่นกันครับ ใช้ยางลบลบออกไป เราก็ใช้เครื่องมือ push pull ครับตัวนี้ ใช้เครื่องมือ push pull ดันตัวนี้ไปครับ จนสุดจนขึ้นนะครับ จนสุดอีกฝั่งหนึ่งขึ้นคำว่า on face นะครับ เห็นไหมครับ on face แล้วก็ปล่อย ตัวนี้เช่นกันครับ เลื่อนเข้าไป on face แล้วก็ปล่อยนะครับ เราก็จะได้หลังคาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะสร้างในส่วนของ หน้าจั่วด้านในนะครับ ให้มันมีนะครับเป็นลักษณะเป็นหน้าจั่วที่ยืดออกมานะครับ ก็ใช้เครื่องมือ offset ครับ สร้างเส้นขอบหลังคาตัวนี้ให้ประมาณ 20 เซนติเมตรครับ คือจุด2นั่นเอง เนื่องจากเราตั้งหน่วยไว้เป็นเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับ 0.2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เช่นกันครับ จากนั้นให้ไปที่เครื่องมือลายครับ ตัดนะครับเส้นทะแยงมุมลงมาครับ ตัดขอบนะครับลงมาให้มันสุดนะครับ แล้วก็ลบเส้น ส่วนเกินตัวนี้ออกไปครับ ต่อไปครับฝั่งนี้ทำเหมือนกันครับ ตัดเส้นทะแยงมุมลงมานะครับ ลบเส้นส่วนเกินตัวนี้ออกไปนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ push pull ดันตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยให้ดูข้างล่างด้วยนะครับว่าเราไม่ให้มาชิด ตรงนี้จนเกินไปนะครับ ก็คือ ดันเข้ามาไม่ให้เลยเส้นตรงนี้ที่เป็นลักษณะของบ้าน ก็คือเป็น ขอบของบ้านนั่นเองนะครับ ผมก็จะดันเข้ามาประมาณนะครับ ดันเข้ามาครับ เห็นไหมครับ ให้ประมาณนี้นะครับ ให้พอดีกับ ด้านข้างของบ้านพอดีนะครับ ตัวนี้เช่นกันครับ ดึงเข้ามาครับ ให้มันบรรจบกับตรงนี้พอดีครับ เราก็ได้ลักษณะของหลังคาบ้านที่มีนะครับ หน้าจั่วแล้วนะครับ จากนั้นเราค่อยเติมสีครับตัวนี้ เติมสีนะครับ อันนี้ก็เติมในส่วนของที่เป็นหลังคานะครับ roofing นะครับ สามารถเติมสีนะครับ เติมสีสันเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการออกแบบหลังคาแบบแรกนะครับ แบบธรรมดานะครับ ก็ทำเป็นกรุ๊ปนะครับ ทีนี้ต่อไปครับผมในกรณีที่นะครับ บ้านนะครับมีหลังคาเป็นรูปกากบาทครับทีนี้ อันนี้บ้านมีหลังคาเป็นรูปกากบาท ผมตั้งค่าอยู่ที่นะครับ 24 เมตรนะครับ คูณ 8 นะครับ โอเค 24 เมตรคูณ 8 นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ขนาดเท่ากันครับ โดยวิธีวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ใช้นะครับ เครื่องมือตลับเมตรครับ ก่อนอื่นผมขอแบ่งครึ่งครับ 24 ก็คือความยาว 24 คือ 12 ครับ ได้ตรงนี้นะครับ ต้องการวัดออกไปฝั่งนู้น ครับ ยาวไป ด้านนู้น 8 นะครับ 8 เมตร โอเค ฝั่งนี้มา 8 เมตร โอเค ฝั่งนี้นะครับห่างมา 8 เมตร โอเค ทีนี้นะครับผมจะให้นะครับ ความหนาของมันนะครับ ไม่ใช่ความหนาความกว้างนะครับ ความกว้างของหลังคาตัวนี้เท่ากับ 8 เหมือนกันนะครับ ก็ใช้วิธีนะครับลากฝั่งนี้ก็มา 4 ครับ จากเส้นศูนย์กลาง 4 นะครับ ฝั่งนี้ออกมาอีก 4 ก็จะเป็น 8 นะครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือเส้นตรงครับวาดให้มันเป็นรูปหลังคา ครับที่เป็นลักษณะกากบาทนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้ลบเส้นนะครับ เส้นร่างออกไปครับ เส้นที่เราวัดขนาดไว้นะครับ จากนั้นนะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกากบาท2ฝั่งแบบนี้นะครับ ผมให้เริ่มทำจากตรงนี้ก่อนนะครับ โดยใช้เครื่องมือลายครับ วาดเส้นแบ่ง นะครับ เดี๋ยวขอไปครับ เราต้องทำตัวนี้ก่อนครับ ขออภัยครับ ให้เราไปที่นะครับ เครื่องมือนะครับ push pull นะครับ โดยเราจะดึงตัวหน้าจั่วนะครับ สูง 2 เมตรนะครับ ทุกตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็ 2 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็ 2 เมตรครับ จากนั้นเราค่อยใช้เครื่องมือนะครับ ลายนะครับ วาดนะครับ เส้น ทะแยงมุมจากจุดศูนย์กลางทะแยงมาด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งทางนี้เช่นกันครับ จากจุดศูนย์กลางทะแยงขวา มาซ้าย ส่วนฝั่งตรงข้ามนี้เราไม่จำเป็นต้องทำนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เครื่องมือ push นะครับ push pull ลากจากฝั่งนู้นมาทางนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากตรงนี้เราจะต้องทำทั้งสองฝั่ง เพราะว่า ถ้าเราลากผ่านมามันจะติดนะครับชิ้นส่วนงานตรงนี้ก็เลยทำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราทำแค่นะครับฝั่งที่ นะครับมันไม่ติดกันนะครับ หลักเส้นทะแยงมุมครับ โอเค หลังจากนั้นใช้เครื่องมือ push pull ครับทีนี้ผมจะเลือกจาก ตัวที่เป็นหลังคาช่วงที่ยาวก่อนครับ ให้เลือกในส่วนนี้ครับ ลากมานะครับ ให้สังเกตครับ เวลาเราลากมามันจะติดครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันมีรอยตัดรอยต่อจากตัวนี้อยู่นะครับ มันจะลากไปไม่สุดนะครับ วิธีคือเราลากสุดไปครั้งแรกนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วก็ลากอีกทีมันจะตัดไปได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ ลากครั้งที่1นะครับ มันจะลากไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็กลับมาลากครั้งที่2เห็นไหมครับ ลากมาให้สุดครับ ตัวนี้เช่นกันครับ เหมือนกัน ลากครั้งที่1ลากครั้งที่2จากนั้นใช้ยางลบครับ ลบส่วนเกินออกครับ ส่วนนี้ออกนะครับ ส่วนที่เราไม่ใช้นะครับ ตัวนี้เช่นกันครับ ใช้เครื่องมือ push pull นะครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ ให้มันชิ้นส่วนนี้หายไปครับ ลากไปครับให้มันขึ้น on face นะครับ แล้วก็ลากไปอีกขึ้น on face แล้วปล่อยนะครับ ทีนี้ใช้เครื่องมือเส้นตรงครับ เครื่องมือเส้นตรงนะครับ ลากนะครับ ให้มันนะครับ ให้มันมาบรรจบกับตรงนี้ครับ กับนะครับ พยายามดูนะครับว่าเราลากมาตรงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผมวาดนะครับ มันอยู่ในเกณฑ์สีเขียวนะครับ ฉะนั้นเราลากมา มันจะตรงก็จะต้องเป็นสีเขียวเช่นกันนะครับ ลากมาให้มันบรรจบกับเส้น เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกับเส้นเกณฑ์ของตัวนี้นะครับ ลากตรงเสร็จแล้ว เส้นที่2ลากกลับมาตรงมุมตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นพื้นผิวทันที ตรงนี้เช่นกันครับ ลากกลับมานะครับ ทำเหมือนกันครับสองฝั่ง ก็ลากกลับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดมาเลยครับ เฉียงมาเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ จากนั้นเราค่อยใช้ยางลบครับ ยางลบลบเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะดูไม่สวยก็คือลบออกไปนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วครับ หลังคาประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ค่อยใช้หลักการเดียวกันกับการสร้างหน้าจั่วพวกนี้มาเสริมนะครับ มาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อันนี้คือการสร้างหลังคาในลักษณะของกากบาทนะครับ ส่วนในลักษณะอื่นก็ทำคล้ายๆกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของหลังคาแบบกากบาทนะครับ เราก็เติมสีเข้าไปครับ เติมหลังคา เติมสีเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เราสามารถเติมได้ทุกส่วนก็ได้นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถประยุกต์นะครับ โดยใช้นะครับ เราอาจจะใช้ส่วนที่เป็นด้านหน้าตัวนี้ดันเข้าไปเป็นหน้าจั่วอีกก็ได้ครับ เป็นลักษณะเป็นแบบเฉียงๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือนะครับ move นะครับ ให้เอาเมาส์มาชี้ที่จุดตรงมุมตรงนี้ครับ ดันเข้าไปข้างในครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้มันดันเข้าไปกี่เซนนะครับ หรือว่าขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมดันเข้าไปสัก1เมตรครับ 1 เมตรนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเฉียงเข้ามานิดนึง ฝั่งนี้เช่นกันครับ ผมก็ใช้วิธีการดันเข้ามาครับ 1 เมตรครับ นี่ก็ดันเข้ามา 1 เมตรครับ ก็จะได้หลังคาประมาณนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดีไซน์หรือออกแบบยังไงครับ โอเค ถ้าเป็นกรุ๊ปครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็คือสรุปก็คือเดี๋ยวจะสรุปให้นะครับว่าการสร้างหลังคานะครับ เราควรจะได้ลักษณะของบ้านครับ อย่างเช่น มันมีลักษณะของฐานรากหรือการวางแนวเสาเป็นลักษณะยังไงครับ อย่างเช่นเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปกากบาท เป็นรูปตัว L ตัว U นะครับ เราก็ต้อง ให้ได้ลักษณะของฐานราก มาซะก่อนนะครับ เราค่อยมาสร้างเป็นรูปนะครับที่เป็นลักษณะให้ตรงกันนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ตรงกันนะครับ เราค่อยมาทำการสร้างขอบนอกหรือขอบในนะครับ เพื่อสร้างเป็นชายคานะครับ ก็คือสร้างทำเป็นขอบนอกเพื่อสร้างชายคาของนะครับของบ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็ใช้นะครับเครื่องมือการเทสีนะครับ เพื่อปรับ แต่งให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ3นะครับทีนี้เราก็จะมาในส่วนของการวาดรูปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นหลังคาในลักษณะของรูปตัว L นะครับ ผมจะเริ่มวาดรูปนะครับจากเป็น ขนาดของฐานตึกนะครับ ฐานอาคารอยู่ที่ขนาดที่8คูณ12นะครับ อันนี้จะเป็นรูปตัว L นะครับ ผมจะทำเป็นรูปตัว L โดย ให้มีนะครับ ตัวนี้ฝั่งตัว L ครับทีนี้ อันนี้ให้ยาวมา 8 เมตรนะครับ ด้านนี้ก็ 8 เมตรครับ ทีนี้เราลากย้อนกลับมานะครับในฝั่งนี้นะครับ ให้เป็น 2 เท่าของ 8 ก็คือ 16 ครับ เราก็ลากตัดกลับมายังจุดเริ่มต้นครับทีนี้ เราก็จะได้รูปที่เป็นรูปเลข 8 ขออภัยครับ ที่เป็นรูปตัว L นั้นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้เครื่องมือนะครับ อย่างลบครับ ลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้รูป ในลักษณะที่เป็นรูปจริงนะครับ เป็นพื้น นะครับ เป็นลักษณะของขนาด ของอาคารที่เรานะครับวัดมาได้นะครับ เป็นลักษณะนี้ เราก็ใช้เครื่องมือเหมือนเดิมครับ เครื่องมือ นะครับ offset ครับผมเครื่องมือ offset นะครับ offset ตัวนี้ โดยลากให้มีขอบนอกนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 1.5 นะครับ 1.5 เมตรครับ จากนั้นก็กลับไปลบเส้นขอบด้านในออกก่อนครับ ลบออกนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ดึงครับ ดึงส่วนนี้ขึ้นมาครับ ให้มี ความสูงอยู่ที่นะครับ ผมเอาเป็น2เซนติเมตรขออภัยครับ 2 เมตรครับผม เป็น 2 เมตร โอเค 2 เมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราค่อยมาทำการแบ่งครับทีนี้ แบ่งฟากนะครับ ทีนี้ผมจะแบ่ง โดยแบ่งให้ส่วนนะครับ ให้เหลือแค่ส่วนนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสั้นอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เราใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวลายเหมือนเดิมครับ วาดรูปในแนวเฉียงครับ จากจุดศูนย์กลางแนวเฉียงลงมาครับ ทั้งสองฝั่งครับ ตัวนี้เช่นกันครับ ทั้งสองฝั่ง ทีนี้ผมจะเริ่มใช้เครื่องมือ push pull เช่นกันครับ ลากจากฝั่งนี้มาครับ มันจะติดตรงขอบนี้นะครับ ลากครั้งแรก ลากครั้งที่2ครับทีนี้ โอเค ต่อไปตัวนี้เช่นกันครับ ลากมาให้ติดฝั่งนี้ครับ โอเค ตัวนี้ก็ลบออกครับ ลบส่วนเกินออก ฝั่งนี้ครับทีนี้ ใช้เครื่องมือ push pull เช่นกันครับ ลากตัวนี้ตัดไปครับ โอเค ตัดได้ โอเค ให้ขึ้นข้อความว่า on face นะครับ เราก็ใช้หลักการในการครับกับการสร้างแบบหลังคาแบบกากบาทนะครับ ก็ใช้เส้นตรงนะครับ ใช้เครื่องมือลายวาด ให้มาแตะยังขอบเส้นตรงนี้พอดีครับ เส้นแกนหลักตรงนี้ แล้วก็ลากลงมานะครับ เฉียงมาทะแยงมุมลงมาทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ลบครับทีนี้ ลบด้านข้างตรงนี้ออกนะครับ ทีนี้ในส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำให้มันมีลักษณะเป็น slope นะครับ ให้มันเสมอกันกับฝั่งนี้นะครับ ก็ใช้วิธีเครื่องมือ move ครับ ใช้เครื่องมือ move นะครับ โดยให้เอาเมาส์มาชี้ตรงจุดปลายแหลมตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันครับ พยายามดันให้มาตรงๆนะครับ สังเกตนะครับ แนวตรงนะครับ มันจะตรงนะครับ เราต้องลากเห็นไหมครับ ลักษณะตรงนี้มันอยู่ในแกนสีเขียวเห็นไหมครับ เราดันมาเรื่อยๆครับ ห้ามโยกซ้ายโยกขวาครับ ดันมาตรงๆนะครับ ให้เส้นมันมาบรรจบกันตรงนี้เลยพอดีครับ ตรงจุดตัดตรงนี้พอดี แล้วก็ปล่อยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือยางลบครับทีนี้ ลบเส้นนี้ออกครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปหลังคาอีกแบบหนึ่งครับ จากนั้นเราค่อยใช้เครื่องมือ move เช่นกันครับ ปรับมุมอื่นๆเหมือนกันครับ ดันเข้าไปสัก 2 เมตรครับ ฝั่งนี้เช่นกันครับ ผมดันเข้าไป 2 เมตรครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็เราค่อยเติมครับใช้เครื่องมือ Paint Bucket ครับเติมสีสันเติมพื้นผิวเข้าไปครับ ก็จะได้หลังคาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมครับกลับมาข้างล่างนะครับ เราก็มาลบเส้นนี้ออกก่อนครับ ลบเส้นตัวนี้ออกเราก็ใช้เครื่องมือ offset ครับทีนี้ เครื่องมือ offset สร้างนะครับกรอบในครับให้มันระยะเท่ากับที่เราดึงออกมาครั้งแรกครับให้ดึงย้อนกลับเข้าไปเป็นกรอบใน 1.5 เมตร โอเคเราก็จะได้นะครับข้างในเป็น พื้นผิวจริงๆนะครับเป็นพื้นที่ของตึกเรานะครับเวลาเราวาง เราจะได้รู้ตำแหน่งว่ามันวางตรง ทั้งด้านซ้ายขวาหน้าหลังไหมนะครับ จากนั้นเราค่อยนะครับ ทำวัตถุนี้ให้เป็นกรุ๊ปอีกทีนะครับ ส่วนใครจะใช้ลูกเล่นอื่นๆนะครับอย่างเช่นตกแต่งมีขอบอื่นๆเพิ่มมานะครับขอบของหลังคา หรือแล้วแต่ไอเดียของใครจะออกแบบนะครับก็สามารถ เพิ่มเติมได้นะครับในภายหลังได้นะครับ ครับสำหรับคลิปของการสร้างหลังคานะครับก็ มีคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ